เกียร์หลวมเกียร์ธรรมดาหลวมเปลี่ยนบูชคันเกียร์ยังไงนะฮะบูชเกียร์ธรรมดาหลวม บูชเกียร์หลวมนะครับบางทีเนี่ยเข้าเกียร์1เกียร์2บางทีไม่ตรงกันนะครับมันหลวมมากนะซ้ายขวาซ้ายขวาหลวม เปลี่ยนบูชคันเกียร์เกียร์ธรรมดายังไงอ้าวเรามาถอดกันนะครับ หลังจากถอดพลาสติกออกแล้วนะ มาเราจะถอด ไอตัวเบ้า คันเกียร์ได้ละ เป็นสปริงกดแค่นี้ก็ออกแล้วเนี่ยมีอยู่แค่นี้นะครับ ตัวนี้เขาเรียก บูช คันเกียร์นะครับ ตัวนี้ที่ทำให้เกียร์หลวมนะครับสวมลงไป ตัวนี้ตัวประมาณ30 บาท มันจะมีอยู่2ตัวอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้อยู่ข้างล่างเนี่ยดู นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะแพงหน่อยนะครับอยู่ประมาณ300โดยประมาณตัวนี้ พังตัวนี้ซุด กรอบแล้วก็ตัวนี้2ตัวนี้ ตัวนี้30ตัวนี้อยู่ประมาณ300ต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ จริงๆทำเองได้นะฮะ วิธีใส่ก็ ใส่เข้าไป แค่นี้แล้วก็ใส่เข้าไป นี่ตัวนี้จะเป็นล็อกตัวล็อกนี่ เท่านี้โอเคละอยู่ ง่ายๆ จัดไปครับ